ทั้งยุงทั้ง ลมบ่เฮ้ย เป็นจังได โอ้แถมลงสวยต่างหากโรงงานสวยต่างหาก แล้วง่ายบ่น้อมื้อนี้ คือมาเจอเขาล่มแล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่เย็นเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอกำลังใจหนึ่งดวงให้แม่ใหญ่เย็น <laughs> เออพญเสียงน้ำคือกันนี่แหละ เขายุงร้ายพี่น้องล่มแล้วละเริ่มล่มแล้วเพราะว่า เอาว่าท่านงานนี่ฝนตกใส่ เขางามอยู่ได้พี่น้องเขาเขาให้นี่ เขางามอยู่เขาสวยเขางามอยู่ ล่มสนั่นเลยมัน อ่าให้จะเพชรไปนี่นะเขาบ่ทันมีเงิน เอาไว้ปีหน้าห้าคลิปปัง จังว่ากัน ห้าคลิปปังผลงานดีมีเงินใส่รายเดือน เขาจัง มีเงินจ้างรถจ้างจังเอาจ้างเอาที่เฮา เกี่ยวไปนี่แต่ทนเกี่ยวไป บ่เฮ็ดจังไดดอกโอ้ยยุงดีขนาดบ่ยุงได้พี่น้องล่มเป็นทางอยู่ ล่มเป็นทางเป็นทางอยู่ ล้มเป็นทางอยู่เด้อ นี่ ตากมาที่ละกว่าเฮาเกี่ยวเขาเนี่ย หอหน้าดำก็สิสำบายในยังน้อยพี่น้องลมมาสร้างมัน ไปลูกไปทุกคน อย่ามาใกล้กันนะจ๊ะเดี๋ยววิ่งตำ อืมมาลูกน้องกันโอ้มาสุมือ กวน หน้าเวทีขนาดเลย โอ้ ไม่เย็นเราเฝ้าเราไปละ เกี่ยวเขาพี่น้องเกี่ยวเขาหยุ่งน้ำกันเด้อ มันมวนน้ำเสียงมันเป็นว่าสิ อยากเกี่ยวเขาหยุ่งหนกพี่น้องมันหยุ่งให้จังไดล่ะ เอาประท่านผมมีเงินจ้างเพิ่น หัวหน้าข่อยไปวีวีเลยเว้ย วุบวุบเลย เกี่ยวเก่งขนาดเลยขนาดเขาล่มได้นี่ บ่ล่มสิซ้ำใด <laughs> ก็ มีงานเดียวเนี่ยพี่น้องล่มเพราะว่าน้ำมันมา เมื่อกี้นี่ฝนตกวังสองสามมือหั่น บัดนี้เจออยู่งานใหม่ก็เลย มาเกี่ยวเพิ่นบ่ทันเอาเพิ่นบ่ทัน ก็เลย ไปหันมานี่เนี่ยมีงานมีธุระทุกมื้อซุมื้อพี่น้อง เออ นี่แหละขอกำลังใจให้แม่ใหญ่เย็นหน่อยเด้อขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า